สวัสดีครับ อิสราเอลจะตอบโต้อิหร่านเมื่อไหร่ เป็นคำถามจากบรรดากองเชียร์ของอิหร่าน ซึ่งพูดแบบไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าตัวของอิหร่านเองถึงขั้นกินไม่ได้ นอนไม่หลับ มันไม่ใช่เรื่องเล่น เห็นอิสราเอลยังไม่ตอบโต้ จะคุยโวโอ้อวดว่าอิสราเอลไม่แน่ไม่ได้ เราเห็นภาพอิหร่านวิ่งพ่าน พยายามเอาตัวรอด หรือพยายามให้เจ็บน้อยที่สุด ซึ่งกองเชียร์ไม่รู้ในเรื่องนี้ ยังคิดว่าอิสราเอลกลัวอิหร่าน อิหร่านทดสอบอาวุธร้ายแรงแล้ว คิดเอาเองจากการเกิดแผ่นดินไหว อิหร่านจะปิดช่องแคบเออร์มุส อิหร่านจะทำลายสนามแม่เหล็กโลก ดูเหมือนอิหร่านยิ่งใหญ่มาก ถ้าเก่งขนาดนั้น ขึ้นมาเป็นผู้นำโลกไปเลย จะไปอยู่แบบนั้นทำไม มันก็ไม่สมเหตุสมผลอะไรมากนัก ขอแค่ได้อวย ขอแค่อยู่ข้างเผด็จการไปวันๆ แอดมินวิเคราะห์ไว้ว่ามันมีเหตุมาจากการใกล้การเลือกตั้งของสหรัฐ เป็นเหตุที่อิสราเอลชะลอการโจมตี ง่ายๆ โจไบเดน ผู้มีอำนาจเต็มอยู่ในตอนนี้ อยู่พรรคเดโมแครตและต้องการให้กามาลาแฮร์ริส ตัวแทนของพรรคชนะการเลือกตั้ง การที่จะช่วยอิสราเอลตอบโต้อิหร่าน ซึ่งไม่รู้ว่าจะบานปลายขนาดไหน และแค่เดือนเดียวเท่านั้นจะมีการเลือกตั้งสหรัฐ ก็ไม่แน่ใจมันจะควบคุมไม่ได้ ฐานเสียงของเดโมแครตคือ คนรุ่นใหม่ในสหรัฐที่เป็นอิสระชน เน้นทฤษฎี ตำรา ความเท่าเทียม มนุษยชน ง่ายๆ คืออิงตำรา ซึ่งค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับอิสราเอล มองว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนตามทฤษฎี เราจึงเห็นว่ากัมมาลาแฮร์ริสออกตัวอยู่ข้างปาเลสไตน์และรัฐบาลของโจไบเดนระงับการส่งยุทโธปกรณ์ให้กับอิสราเอลก็เพื่อรักษาฐานเสียง ซึ่งแอดมินวิเคราะห์ไปแล้วว่าแฮร์ริสต้องเปลี่ยนท่าที เพราะว่าพลังเงียบในอเมริกาส่วนใหญ่อยู่ข้างอิสราเอลนะครับ และก็เป็นแบบนั้นคะแนนของกัมมาลาแฮร์ริสตก แต่ก็ยังยึกยักลีลาในการสนับสนุนอิสราเอล เพราะว่าอีโก้ของตัวเองที่เอ่ยปากสนับสนุนปาเลสไตน์ไปแล้ว แต่ก็พยายามปรับตัวมาสนับสนุนอิสราเอล โจไบเดนออกตัวว่าไม่มีใครสนับสนุนอิสราเอลเท่านี้มาก่อน เหมือนการทวงบุญคุณ แอดมินเล่าไปแล้วว่าเดโมแครตทฤษฎีเยอะไม่เด็ดขาดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เน้นวาทกรรมไม่เน้นผลงาน จริงๆ กระแสของกัมมาลาแฮร์ริสตอนแรกดีมาก เพราะว่าคนไม่ชอบบุคลิกของโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นฝ่ายขวาจัด และก็ดูเป็นคนเจ้าเล่ห์แต่ว่าตั้งแต่ที่กัมมาลาแฮร์ริสออกตัวอยู่ข้างปาเลสไตน์อาจจะมาจากการอ่อนประสบการณ์ทางการเมือง เล่นกับระบบไม่ทันคิด คะแนนนิยมตกอย่างรวดเร็ว และการหาเสียงการดีเบตกัมมาลาแฮร์ริสมุ่งโจมตีทรัมป์อย่างเดียว สร้างวาทกรรม อาชญากร จากคดีของโดนัลด์ทรัมป์อารมณ์เหมือนเด็กที่มุ่งโจมตีแผลของฝ่ายตรงข้าม พูดอยู่แบบนั้น โจมตีเรื่องส่วนตัวของทรัมป์เพื่อให้คนมองว่าตัวเองดีกว่า แต่ว่าสิ่งที่คนอยากฟังคือนโยบายนะครับว่าแฮร์ริสจะทำอย่างไร ถ้าได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ เกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้แฮร์ริสไม่ชัดเจน ไม่มีจุดยืน พูดไม่รู้เรื่อง โจมตีทรัมป์อย่างเดียว นั่นคือสาเหตุนะครับ ที่คะแนนของกัมมาลาแฮร์ริสตกลงไป แฮร์ริสเป็นอัยการเป็นทนาย ชินกับการใช้วาทกรรม ตัวบทกฎหมาย เลยเป็นบุคลิกเมื่อโดนกดดัน ก็จะแสดงออกมาตามสัญชาตญาณมันก็เลยเป็นแบบนั้น ส่วนโดนัลด์ทรัมป์ถึงแม้ว่าบุคลิกจะก้าวร้าวเจ้าเล่ห์แต่ว่ามีความชัดเจน คนอเมริกันไม่ชอบทรัมป์เท่าไหร่ แต่ว่ามีจุดยืนมากกว่ากัมมาลาแฮร์ริส โดนัลด์ทรัมป์ไม่สนับสนุนรับผู้อพยพเข้าสหรัฐสร้างปัญหา อันนี้คนอเมริกันชอบ แต่ว่ากัมมาลาพูดไม่ชัด เพราะว่าอ้างทฤษฎี มนุษยธรรม หลักการ กฎหมาย ไม่รู้จะทำยังไง โดนัลด์ทรัมป์มีนโยบายชัดเจนเรื่องอิสราเอล หนุนแบบเต็มที่ หนุนทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วย ถ้าอิหร่านไม่มีนิวเคลียร์ปัญหามันก็น้อย แต่ว่าพรรคเดโมแครตไปหนุนนิวเคลียร์อิหร่าน พอเกิดเรื่องปุ๊บ โดนัลด์ทรัมป์คะแนนขึ้นมาทันที แต่ว่าข้อลังเลคือโดนัลด์ทรัมป์ไม่หนุนยูเครนหนุนให้เจรจา มันชัดเจนนะครับ ถ้าให้เราเลือกจะเลือกใคร ได้อย่างเสียอย่าง เลือกแฮร์ริสช่วยยูเครน แต่ว่าไปไม่สุดกับอิสราเอล เลือกโดนัลด์ทรัมป์ให้ยูเครนเจรจา แต่ว่าช่วยอิสราเอลจัดการอิหร่าน อะไรสำคัญกว่ากัน ยูเครนหรือว่าอิสราเอล ในความคิดของแอดมินนะครับ คนอเมริกันจะเลือกอิสราเอล ส่วนยูเครนไม่มีความสำคัญเลยกับคนอเมริกัน มีแต่ลูกชายของโจไบเดนที่ไปทำธุรกิจที่นั่น กับสัญญาคุ้มครองที่สหรัฐทำไว้ว่าจะคุ้มครองยูเครน ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์คะแนนนำกลับมาได้ เพราะว่าแฮร์ริสไม่ชัดเจน ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ยังมีโอกาสพลิกนะครับ การที่กัมมาลาแฮร์ริสจะพลิกสถานการณ์ได้ ต้องเปลี่ยนท่าทีกับอิสราเอล และเดโมแครตต้องแสดงออกถึงความเด็ดขาดกับอิหร่าน โจไบเดนจะกล้าไหม ตอนนี้ปัจจัยแพ้ชนะการเลือกตั้งอยู่ที่เรื่องของอิสราเอล ถ้ากัมมาลาแฮร์ริสคะแนนตกเยอะ โจไบเดนซึ่งมีอำนาจอยู่ในมือตอนนี้ อาจสั่งโจมตีอิหร่าน หมายถึงยอมช่วยอิสราเอล ทุบโครงการนิวเคลียร์ก็เป็นไปได้ในโค้งสุดท้าย แต่ถ้าโจไบเดนยังยึกยักอยู่แบบนี้ โอกาสแพ้โดนัลด์ทรัมป์มีสูงมาก นี่คือสิ่งที่อิหร่านกังวล โอกาสรอดมีน้อยมาก โอกาสเดียวของอิหร่านคือโจไบเดนไม่ยอมให้มีการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ แล้วกัมมาลาแฮร์ริสชนะการเลือกตั้งก็จะต่อเวลาออกไป อย่างน้อยๆสักปี2ปี แต่มันก็ยากมาก เพราะว่าแรงกดดันเยอะ อิหร่านผิดชัดเจน ตอนนี้อิหร่านพยายามหาพวก อ้างด้วยว่าอิหร่านทำถูกกฎหมาย ในการโจมตีอิสราเอล ก็อ้างไปเรื่อย สุ่มสี่สุ่มห้า ทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดแล้วในตอนนี้ พันธมิตรของอิหร่านอย่างรัสเซีย แอดมินก็วิเคราะห์ไปแล้วว่าจะช่วยในเชิงป้องกันเท่านั้น S-400 ที่อิหร่านได้รับเป็นข่าวมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม ไม่ใช่เมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็ได้มา1ระบบ ต้องมีการวางระบบ ฝึกอบรม อะไร ใช้เวลาไม่ง่าย ส่วนที่มีข่าวเมื่อ 2-3 วันที่แล้วว่า อิหร่านได้รับซู 35 1 ฝูงกับ S-400 จากรัสเซียไม่จริงนะครับหาข่าวไม่เจอมีแต่ข่าวไทยออกข่าวนอกไม่ออกอันนี้ก็เข้าใจแล้วครับสมมุติว่ารัสเซียให้มาเลยซู 35 12 ลำ 1 ฝูงบินแล้วยังไงล่ะครับมันต้องฝึกนักบินเตรียมสถานที่โครงสร้างพื้นฐานรองรับช่างเทคนิคใช้เวลาหลายปีมันไม่ใช่ไปออกมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับออกจากร้านได้เลย ดูอย่างยูเครนบอกว่าฝึกนักบิน F-16 6 สัปดาห์ก็บินได้แต่ว่าความจริงทำไม่ได้อิหร่านก็เหมือนกันต้องใช้เวลาและความจริงยังไม่ได้ซู 35 สักลำข่าวก็เกินไปล่าสุดมีข่าวรัสเซียส่งระบบ Electronic Warfare Mermas PN ให้กับอิหร่านก็เป็นข่าวมาจาก 2 เดือนที่แล้วไม่ใช่ข่าวใหม่นะครับเป็นอาวุธในเชิงป้องกันรัสเซียให้ได้เท่านี้ไม่ได้หนุนอิหร่านเต็มที่ขนาดนั้นเพราะว่ารัสเซียกับอิสราเอลเป็นพันธมิตรกันนั่นคือเหตุผลนะครับเชียร์ให้รัสเซียมาช่วยอิหร่านเต็มที่ไม่ได้นะครับระบบ Electronic Warfare ของรัสเซียมีระยะทำการ 5,000 กิโลเมตรถ้ามันใช้งานได้จริงเนี่ยยูเครนส่งโดรนไปโจมตีรัสเซียไม่ได้หรอกครับ ตอนนี้มีความน่าสนใจคือสหรัฐโดยกระทรวงกลาโหมแถลงว่าจะส่งระบบป้องกัน THAAD ไปให้กับอิสราเอลและส่งเจ้าหน้าที่ผู้ใช้งานไปด้วยไม่ต้องไปเสียเวลาฝึกอบรมเรื่องนี้ยืนยันโดยพลตรีแพทริกไรเดอร์โฆษกกลาโหมของสหรัฐว่าประธานาธิบดีโจไบเดนมีคำสั่งให้ส่งระบบ THAAD ไปให้กับอิสราเอลแน่นอนว่าอิหร่านเต้นเหมือนเจ้าเข้าออกมาเตือนสหรัฐให้เอาออกไปถ้าเราสังเกตพวกเผด็จการจะกลัวระบบ THAAD มากอย่างจีนออกมาโวยวายเมื่อสหรัฐจะเอาระบบ THAAD ไปติดตั้งในเกาหลีใต้เกาหลีเหนือออกมาโวยวายหนักที่ญี่ปุ่นจะติดตั้งระบบ THAAD รัสเซียก็โวยวายที่มี THAAD ในยุโรปอิหร่านจะโวยวายก็ไม่แปลกพวกเผด็จการกลัว THAAD ทำไม จริงๆ THAAD เป็นระบบป้องกันไม่ใช่อาวุธในการโจมตี THAAD ก็มาจาก Terminal High Altitude Area Defense แปลได้ว่าการป้องกันพื้นที่สูงตอนปลายหรือว่าช่วงสุดท้ายก็คือสามารถสกัดขีปนาวุธในชั้นบรรยากาศได้ THAAD พัฒนามาจากประสบการณ์ในการสกัดขีปนาวุธสกัดของอิรัก THAAD ไม่มีหัวรบใช้การชนตรงๆในการสกัดระยะสกัดอยู่ที่200กิโลเมตรความสูงในการสกัดอยู่ที่150กิโลเมตรมีความเร็ว 10,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราดูไม่มีพิษภัยแค่สกัดแต่ว่าทำไมเผด็จการโวยวายงอแงเมื่อได้ยินชื่อ THAAD เพราะมันมีประสิทธิภาพสูงในการสกัดก็จะโจมตีเขาไม่สำเร็จก็เลยพากันงอแงนะครับ คำถามตามมาว่าทำไมสหรัฐต้องส่งระบบ THAAD มาให้กับอิสราเอลทั้งที่อิสราเอลก็มีระบบ arrow อยู่แล้วมันคิดได้2แบบนะครับเตรียมรับขีปนาวุธของอิหร่านเพราะกำลังจะโจมตีหนักอิหร่านเอามาช่วย arrow เพื่อความอุ่นใจ ข้อที่ 2 คือระบบ arrow ของอิสราเอลสกัดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของอิหร่านไม่ได้จริง ต้องส่ง thaad มาสกัดช่วย ที่แน่ๆเตรียมรับอิหร่านแล้ว แต่ว่าจะทุบโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ในยุคของโจไบเดนไหม ต้องติดตามไม่แน่ ถ้าโจไบเดนอยากพลิกเกมให้กับกามาลาแฮร์ริส การโจมตีอิหร่านก่อนการเลือกตั้ง มันเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ